ไม่แปลกใจนะครับที่เราจะเห็นผู้สูงอายุในปัจจุบันเนี่ยหันมาใช้โซเชียลมีเดียเพิ่มมากขึ้น ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าบางทีเขาอยู่บ้านเนี่ยเขาก็เหงาถูกต้องไหมครับ ต้องหยิบโทรศัพท์มาเล่นเพื่อฆ่าเวลาทำให้วันนี้คุณผู้ชมเราได้เห็นอาชีพหนึ่งครับที่คนรุ่นใหม่เนี่ยเขาเกิดอาชีพการจองคิวร้านอาหารครับ โดยคนกลุ่มรุ่นใหม่เนี่ยเขาเลือกใช้แรงงานผู้สูงอายุเป็นหลักนะครับ เพราะว่านอกจากที่จะเป็นการส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีงานทำแล้ว ผู้สูงอายุเขาบอกว่ายังถือเป็นแรงงานชั้นดีไม่เคยเบี้ยวงาน ติดตามรายงานจากคุณศันสนีย์ แสวงศรีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับแม่อ้วนเดี๋ยววันนี้มีลูกค้าจองโต๊ะร้านเจโอนะครับ4 คนลูกค้า
ค่ะ
จะมาช่วงประมาณ1 ทุ่มทุ่มครึ่งประมาณเนี้ยครับเดี๋ยว
ค่ะค่ะ
ต้องให้แม่อ้วนไปจองโต๊ะ
ค่ะ ค่ะ
น่าจะให้ถึงร้านประมาณก่อน
แค่มีทักษะสื่อสารและสามารถใช้งานโทรศัพท์มือถือได้ ชนิยาโชติสุวรรณหรืออาม่าอ้วนวัย 60 ปี ก็สามารถรับงานจองโต๊ะด้วยตัวเองได้แล้ว ซึ่งอาม่าอ้วนทำหน้าที่รับจองโต๊ะมานานกว่า 5 เดือนแล้ว อาม่าอ้วนเป็นพนักงานรับจองโต๊ะของเพจ Facebook Book a Table รับจองโต๊ะหรืออาม่ารับจองโต๊ะ รับงานเฉพาะวันศุกร์และวันเสาร์ทำงานวันละ 7-8 ชั่วโมง เพราะบางร้านต้องรอคิวยาว ส่วนที่ไม่ได้รับงานทุกวันเพราะว่าต้องดูแลลูกสาวที่พิการ
ถือว่าเราทำงานก็ไม่เป็นไรค่ะ ได้นิดได้หน่อยก็ขอให้มีรายได้ก่อน เพราะว่าคนที่เขาช่วยเราคือป้าที่ป้าก็ได้จากพี่สาวพี่ชายด้วย ก็ถือว่าเราทำงานดิ้นรนอะไรประมาณนี้เขายังดิ้นรนที่จะทำงาน ไม่ใช่อยู่เฉยๆอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ต้องทำเพื่อลูกเนาะ เพราะคนเราคำว่าแม่ เป็นแม่คนก็ต้องดิ้นรนเท่าไหร่เราก็ต้องอดทนทำทุกอย่างอะค่ะ ที่ได้เงินมาล้างจานป้าก็ทำมาหมดแล้วขอให้มีเงินเอามาเลี้ยงให้ลูกกินไม่ให้ลูกอดแค่นั้นเอง
สถานที่รับจองคิว เน้นรับงานแถวท่าช้างถนนข้าวสาร อาม่าอ้วนจะเดินทางด้วยรถจักรยานยนต์รับจ้าง เมื่อไปถึงร้านจะรับบัตรคิว ถ่ายรูปส่งให้ลูกค้า รอจนกว่าลูกค้าจะมา และบริการส่งลูกค้าจนถึงโต๊ะอาหาร
ช่วงนี้แบบว่าชอบไปเที่ยวชอบแบบออกไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วก็รวมถึงแบบว่าชอบแบบมาร้านอาหารที่มันแบบว่าอยู่ในกระแสสังคมช่วงทุกวันนี้ครับผมแล้วก็เหมือนมันจะแบบมีคนต่อคิวเยอะอะไรเงี้ยเราก็เลยเลือกใช้บริการของ Book a Table แถมยังสร้างรายได้ให้กับผู้สูงอายุอีกด้วยครับก็เลยเลือกใช้บริการของ Book a Table ครับ
โอ้ไม่อายค่ะมันเป็นการทำงานนะคะ ของคนสูงอายุ นะคะ ที่ได้ทำงานแบบนี้ค่ะ ผู้สูงอายุที่เห็นว่าป้าทำงานแบบนี้ถ้าสู้ไหวก็มาช่วยกันมารับทำงานได้นะคะเขาจะได้ ยังไงคะจะได้เสริมสมองตัวเองด้วยเนาะจะได้ไม่เป็นอัลไซเมอร์นะคะ
ผู้ก่อตั้ง Book a Table นายจ้างของหญิงสูงวัยบอกว่าช่วงแรกกลุ่มวัยรุ่นไม่กล้ารับงาน จึงหาผู้สูงอายุที่อยู่ละแวกใกล้เคียงร้านอาหาร และต้องการสร้างรายได้ให้ผู้สูงอายุ ส่วนใหญ่จะทำงาน 2-3 งานต่อวัน รายได้ชั่วโมงละ 100 บาท แต่ละวันจะมีรายได้ไม่ต่ำกว่า 300-800 บาท
ไม่ได้ออกแรงอะไรเลย แค่นั่งคุยกันนั่งดื่มน้ำนั่งสบายๆเขาก็ได้เงินแล้วอย่างเงี้ยครับ มันด้วยปากต่อปากครับมันก็บอกกันไปเรื่อยๆ คนก็เลยมาสมัครกันเยอะเลย กลุ่มผู้สูงอายุครับ ทุกคนมีศักยภาพ และทุกคนถ้าเหมือนปลดเกษียณแล้วหรือว่าอายุเยอะแล้วเนี่ยเขาไปหางานอื่นค่อนข้างลำบากนะครับเพราะว่ามันต้องใช้แรงบางที่เขาก็ไม่รับผู้สูงอายุแล้วเนาะส่วนมาก แต่ทางเราอะครับให้โอกาสผู้สูงอายุ Book a Table ก็เหมือนกับเปิดกว้าง เพราะว่าผู้สูงอายุเองหลาย ๆ คนก็มีความสามารถมีศักยภาพอยู่ เขาทำงานเหมือนกับใช้สมองครับไม่ได้ใช้อายุ
ผู้ประกอบการ Book a Table บอกว่าตอนนี้มีผู้สูงอายุเป็น70%ของพนักงานทั้งหมด อายุระหว่าง 60 ถึง 74 ปี ส่วนใหญ่เป็นเพศหญิง ส่วนกลุ่มคนรุ่นใหม่ตอนนี้ก็มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น ซึ่งกลุ่มเด็กส่วนใหญ่ทำเป็นอาชีพเสริม ต่างจากผู้สูงอายุที่บางคนไม่มีงานอย่างอื่นทำ ศันสนีย์ แสวงศรี ThaiPBS รายงาน